สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว บี เอ็ม ซี ที วี ครับสื่อดีชีวิตดีสังคมดีกับคุณประวัติติเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญจะพาท่านผู้ชมไป ชมพิธีลงนามการถ่ายโอนการศึกษาขั้นพื้นฐานไปยังกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญกับสำนักงานเทศบาลเมืองอำนาจเจริญโดยมีนายพิทยานาบุญเลือ <coughs> ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญและนายสมศักดิ์พุ่นเชื่อรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญได้ ลงนามและนายสุเวชอยู่สุขปลัด เทศบาล เมืองอำนาจเจริญปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญและนายพฤชชนพิมพ์บุตรผู้อำนวยการการศึกษากองการศึกษาเทศบาลเมืองอำนาจเจริญได้ลงนาม ตลอดทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้มารวมและแขกท่านผู้มีเกียรติ ครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียน ในครับสังกัดสำนักงานเขตกะมารวมตลอดทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตฝ่ายที่เกี่ยวข้องกะมารวม กับใน ครับวันที่สามสิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดครับโดย ครับใน ครั้งนี้ก็ได้ โอนไปยังครับ สำนักงานเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญนี่ครับก็ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนครับเป็นโรงเรียนอนุบาล เทศบาลเมืองอำนาจเจริญในปัจจุบันนี้ก็ครับโรงเรียนบ้านดอนแดง ครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีนายเทวาสายศิลป์ครับรักษาการผู้อำนวยการไก่ยังได้กล่าวต้อนรับได้กล่าววัตถุประสงค์กล่าวขอบคุณพร้อม ตลอดทั้ง ครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตเพิ่นกาได้กล่าวขอบพระคุณ ครับคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะ ชุมชนได้ส่งเสริมเติมเต็ม ครับนักเรียน ครับนักเรียนซึ่งนักเรียนกะมีอยู่บ่หลายในปัจจุบันนี้มีครูจำนวนสองคนเลยกะครับผู้อำนวยการมารักษาการ พร้อม ครับ ดังนั้นครับก็ก็ได้ขอบพระคุณสิได้ส่งเสริมเติมเต็มการศึกษาให้ลูกให้หลานได้เรียนตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ดังนั้นครับกับโรงเรียนนี้กับอยู่ในเขตเทศบาลอยู่ในชุมชน มีความเข้มแข็ง ครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตครับท่าน พิทยานามุลือเพิ่นก็ได้กล่าวขอบพระคุณทุกท่านกะทุกมิติที่ได้ส่งเสริมเติมเต็มการศึกษา
ใจ ดีเศรษฐาวิเคราะห์นโยบายและแผน
ให้ เด็กได้เรียนให้เด็กเป็นคนดีในต่อไป
คุณประภากมลพันธุปัตย์นักวิ
นี่ครับ ก็ จากที่ผู้สื่อข่าวได้สังเกตเห็นครับประชาชนก็ได้มาร่วมดีใจ
ที่ สักครู่หนึ่ง
เอ่อดีใจขึ้นกับกะจิตได้ช่วยกันพัฒนาบ่ว่าสิเป็นของสำนักงานเอ่อครับ เขตพื้นที่การศึกษาก็ได้พัฒนาก็บ่ว่าจะเป็นขององค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้พัฒนาการศึกษาเพื่อให้ลูกหลานได้เรียนเพื่อเพื่อให้ลูกหลานได้เอ่อครับมีความ ดี ครับได้มีการศึกษาครับผู้สื่อข่าวได้สังเกตเห็นครับประชาชนก็ได้มารวมพร้อมใจกันโดยเอ่อก็มีทางคณะกรรมการสถานศึกษาพระคุณเจ้าและก็มีเอ่อวงดนตรี ครับโปงล่างนี่ครับของโรงเรียนสาธิตเทศบาลสาธิตก็ได้มาบรรเลง ให้เพื่อเป็นสิริมงคลในยามเช้านี่เพิ่นก็ทำบุญตักบาตรยามเช้าทำบุญตักบาตรบ่ายมาพิธีกะพิธีลงนามมอบโอนโรงเรียนนี่ครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
ทางชุมชนบ้านดอนแดง นะครับ ในส่วนที่จะช่วยกันพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ก็ช่วยกันนะครับในทุกๆมิติ เพราะการศึกษานั้นไม่ใช่เฉพาะบทบาทหน้าที่ของท่านผู้บริหาร ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของคุณครู แต่มันเป็นบทบาทของทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นชุมชน นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นหน่วยงานต้นสังกัด นะครับ ก็ฝากให้ช่วยกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา
บาลเมืองอำนาจเจริญมีความพร้อมด้านงบประมาณสำหรับการจัดการศึกษาข้อมูลรายได้เฉลี่ย